มาดูเด็กน้อยนอนนะคะ ดูเด็กน้อยมาแอบนอนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอานี้ออกให้ดูนะคะ เด็กน้อยมานอนตรงนี้เหรอ นี่เป็นชั้นรองเท้านะคะ เขาแอบเข้ามาอยู่ในนี้นะคะ ถุงทองนะคะ ดู ตอนแรกมันจะมีรองเท้าอยู่ตรงชั้นนี้นะคะ เขาก็ยังมุดเข้ามา นุกก็เลยเอารองเท้าออกแล้วก็ปูผ้าให้นะคะ ดูดู <laughs> เป็นความสุขของแมวที่ได้นอนที่แคบๆนะคะ ดู สวัสดีครับ ยกมือไหว้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านก่อนครับ โอ้จะนอนแล้วเหรอลูก อืม นี่นะคะ มันเป็นชั้นรองเท้านะคะ แต่ว่า แต่ว่าเขาอยากมาหลบมุมนอนตรงนี้นะคะ ดู วันนี้อากาศเป็นแบบเย็นๆนิดนึงนะคะ ช่างหาที่นอนได้ดีเนาะ มาหลบมุมอยู่ตรงนี้เอง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผมขอนอนก่อนนะครับ วันนี้อากาศดีมากๆครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ สวัสดีครับ ส่วนสามสีนอนตรงนี้นะคะ สามสีนอนใกล้หน้าต่างนะคะ ดู แม่สามสีเอ้ย แก่มากแล้ว แม่สามสี <laughs> ว่านุกถ่ายให้ดูนะคะว่า น้องนอนน่ารักไหมนะคะ ดูเขานะคะ สามสีถึง อายุเขาก็แปดปีแล้วนะคะ สามสี แต่บางทีเขาก็วิ่งเล่น วิ่งอย่างเร็วเลยค่ะ ในบ้าน วิ่งไปวิ่งมาวิ่งอย่างเร็วเลย เขาก็ชอบหยอกชอบเล่นกับถุงทองแบบปั้มกันเป็นมวยปั้มอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเขายังไม่อุ้ยอ้ายเท่าไหร่นะคะ ได้ทำหมันแล้วนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั้งสองท่านที่เมตตาให้ถุงทองสามสีได้ทำหมัน ก็ เขาก็อารมณ์ดีขึ้นนะคะ ไม่ก้าวร้าว ไม่หงุดหงิด ไม่ร้องออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวหนูจะขอตัวไปให้อาหารน้องหมาก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ